สวัสดีครับจากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จอ Android นะครับ Slk r172 นะครับตัวนี้ พร้อมกล้องรอบคันนะฮะ ตัวนี้เป็น 9 นิ้ว Ram8 นะครับ 9 นิ้ว Ram8 นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานนะครับตัวนี้ ระบบเดิมได้ปกตินะฮะ ระบบเดิมได้ปกตินะครับ จอ Android นะครับระบบเดิมได้ปกตินะครับ หน้าจอเดิมมาปกติเลยนะฮะรุ่นนี้นะครับเสียงเข้าทาง AUX นะครับ ใช้งาน YouTube Google Map ได้นะครับผมชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยนะฮะกล้องมาปกตินะครับกล้องรอบคันเลยนะครับคันนี้นะฮะกล้องรอบคันเลยนะครับเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ปรับมุมนะครับมีจอยเล็กๆให้นะฮะปรับมุมได้นะครับนะฮะ control ผ่านตัว iDrive นะฮะครับ setting อะไรได้หมดนะครับตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวจอนะครับสเปค8256 864นะครับ Android 13 นะครับคันนี้เป็น ATG 4.5 นะครับ ตัว My Computer มาครบนะครับตัวนี้นะฮะ Google Map YouTube ได้หมดนะครับประมาณนี้นะครับสั่งเสียงได้ Google Map ได้นะครับเมกะบางนาตอบสนองไวสั่งงานเสียงนะครับตัวนี้ครบถ้วนเลยนะครับการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับของเดิมมาปกตินะครับนะฮะโอเคนะครับผมจากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะฮะอันนี้เป็นรุ่นยากอีกรุ่นนะครับ R172 นะครับ SLK นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ